สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ pimpim จะให้พี่ไพ่เนี่ยเลือกคอนเทนต์ให้เราเนาะว่าจะอ่านคอนเทนต์อะไรนะคะ ขออนุญาตพี่ไพ่นะคะ ช่วยเลือกคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะ ให้หน่อยนะคะว่าจะอ่านคอนเทนต์อะไรดีนะคะ pimpim จะเลือกไพ่3ใบนะคะ เพื่อสร้างคอนเทนต์เนาะให้พี่ไพ่บอกนะคะว่า จะทำคอนเทนต์อะไรนะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ คอนเทนต์วันนี้ Nine of Swords แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ Queen of Swords Two of Pentacles เป็นในเรื่องของการปรับตัวปรับสมดุล ปรับเวลาให้สมดุลอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วน The Fool ก็จะเป็นในเรื่องของความสุขสนุกสนานกล้าผจญภัยอะไรประมาณนี้การใช้ชีวิตนะคะNine of Swords ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ การต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะคะ Queen of Swords ก็จะเป็นในเรื่องของความชัดเจนในการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะ เขาจะรู้ว่าปัญหาไหนสำคัญปัญหาไหนควรจะแก้ไขก่อน ปัญหาไหนควรจะวางไว้ก่อน หรือว่าปัญหาไหนไม่ควรจะแก้ไขอะไรประมาณนั้น เขาจะรู้เขาจะชัดเจนนะคะ ในการที่คุณจะใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือน The Fool เนี่ย คุณจะต้องชัดเจนก่อนค่ะว่าในชีวิตของคุณอ่ะต้องการอะไรเนาะไม่ต้องการอะไรอะไรประมาณนั้นคือต้องมีการปรับสมดุลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวกับเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องให้มันสมดุลกันนะคะ ดังนั้นอันไหนที่มันไม่สำคัญน่ะปัญหาไหนที่มันไม่สำคัญน่ะ คุณก็ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องไปแก้ทุกอย่างนึกออกไหมคะ ถ้าคุณบอกว่าทุกอย่างสำคัญหมดกับคุณน่ะ คุณมีเวลาวันหนึ่ง24 ชั่วโมงถูกไหมคะทุกอย่างสำคัญหมดในชีวิตของคุณเงี้ย คุณจะต้องตามแก้ไขปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> นะคุณจะต้องรู้ชัดเจนว่าอันไหนสำคัญในชีวิตของคุณนะคอนเทนต์ในวันนี้ก็คืออะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ อันไหนคุณควรจะโฟกัสเพื่อจะให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้เข้าสู่การปรับสมดุล แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขเนาะคอนเทนต์ในวันนี้นะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตของคุณ นะคะ คุณควรจะโฟกัสอะไรในชีวิตของคุณ คอนเทนต์ในวันนี้นะคะนะ ก่อนอื่น pimpim ขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนๆที่ เข้ามาดูวิดีโอนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครอง Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆเนี่ยที่นำ พลังงานดีๆเนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ได้รับประโยชน์อันสูงสุดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็น guideline ในการนำไป ปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ เป็น random นะคะ ไม่ใช่พลังงานส่วนตัวของใครเนาะเป็นพลังงานส่วนรวมนะคะ อันไหนถ้า ไม่ใช่ข้อความของเรา เรารู้สึก ไม่อินรู้สึก มีแรงต่อต้านอะไรประมาณนี้ก็วางเข้าลงตรงนี้นะคะ อย่านำกลับไปเพื่อเป็นภาระในอารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองนะคะนะ โอเคเนาะถ้า pimpim ได้กล่าวล่วงเกินหรือว่าผิดพลาดไปก็ขออภัยนะคะ นะตรงนี้เนาะ ดูพลังงานของเพื่อนๆ5ใบ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเนาะ เพื่อนๆมีพลังงานแบบไหนนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ กำลังพักผ่อน <laughs> โอเค มีพลังงานของ ราศีเมถุนได้นะคะนะ The Lover เนาะราศีเมถุน แล้วก็ ผู้ที่อาจจะใช้คำพูดการสื่อสารในการทำงานก็ได้นะ มีเสน่ห์ในการพูดงี้ก็ได้นะคะนะ นะคะ โอเคเนาะพลังงานของตัวตน ของเพื่อนเนาะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็จะเด่นในเมถุนเนาะ เด่นในเรื่องของการสื่อสารนะคะ อาจจะใช้คำพูดในการทำงานก็ได้เนาะมีเสน่ห์ในการใช้คำพูดก็ได้ในการสื่อสารก็ได้เนาะนะคะ หรือจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่ะ นะ พฤษภกันมังกรนะคะเนาะ energy ของความเป็นแม่ความใจดีความอบอุ่นนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ อยู่ในช่วงมันอยากจะพักค่ะช่วงเนี้ย นะคะ เหมือนมีความกังวล ในการตัดสินใจบางอย่างทางเลือกบางอย่างที่จะต้องเลือก นะคะ ใช้ความคิด เหนื่อยกับการตัดสินใจ สองอย่างทางเลือกสองอย่าง ไม่แน่ใจในเรื่องความรักด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะมันมี The Lover ขึ้นนะคะนะ แต่คุณอยู่ในช่วงของ อยากจะพักอะค่ะ เหนื่อยอะไรประมาณเนี้ย คือแบบกังวล กับทางเลือก มีทางเลือกเข้ามา แต่ยังลังเลยังกลัว ยังตัดสินใจไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอขยาย Magician นิดนึงนะคะ อือหือ อือหือ น่าจะอยากจะแบบอยากปล่อยวางอะไรบางอย่างแหละ pimpim ว่าเหนื่อยนะคะ อยากปล่อยวางเหนื่อยกับนี่แหละก็ต้องใช้ความคิดการตัดสินใจทางเลือก อยากจะอยู่กับตัวเองมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย อยาก หันกลับเข้าข้างในนะคะ อือหือ อยากจะนั่งสมาธิอะไรประมาณเนี้ย ปล่อยวาง นะคะ นี่คือพลังงานของเพื่อนเนาะ ถ้าตรงก็ไปต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงยังไงก็ดูเพลินๆนะคะนะ เป็น random เนาะ เป็น energy ของ พลังงานภาพพลังงานส่วนรวมนะคะ ไม่เจาะจงเป็นของใครเนาะนั่นแหละ ใช้ความคิดในการตัดสินใจในการเลือก สองสิ่ง ยังเลือกไม่ได้ กลัว คิดมาก มองไม่เห็นทางอะไรประมาณนั้นนะคะนะ ค่ะ โอเคเนาะนี่คือพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะนะ อันนี้ pimpim ขออนุญาต ปิดตรงนี้ ไว้หน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน <laughs> ไม่รู้โดนอะไร <laughs> คือเขาเป็นภาพไอ้นี่หน่อยนะคะ ทีนี้ตามคอนเทนต์นะคะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญ ที่สุดในชีวิตของคุณเนาะคอนเทนต์ในวันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะควรจะโฟกัสนะคะ คือคนเราเน่ะคือทุกคนเนาะมี เวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ การที่ เราจะบอกว่าทุกสิ่งอะสำคัญ หมดทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ย เรามีเวลาจำกัดนึกออกไหมคะ เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ นะคะ ด้วยเวลาที่จำกัด ดังนั้นเราควรจะมีการ คัดเลือก มีการตัดออกอันไหนที่มันไม่ใช่เนาะ ถึงได้มีคอนเทนต์นี้ขึ้นมา โอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสนะคะ ขอให้พี่ไพ่ ได้ บอกออกมาจากหน้าไพ่เนาะ ของคน ที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ ดูเป็น แรงบันดาลใจนะคะ ดูเป็น guideline เฉยๆนะคะนะอย่าจริงจังมากนะคะ เพราะว่าทุกคนมี free will เป็นของตัวเองนะคะ การที่เราจะเลือกทำเลือก ตัดสินใจ ทุกคนมีความรู้สึก มีความนึกคิด มี free will เป็นของตัวเองนะคะนะโอเค5ใบเหมือนเดิมนะคะ The High Priestess ค่ะนะ แล้วก็ Queen of Wands ราชินีถือไม้นะคะนะ แล้วก็ แปดเหรียญ Devil นะคะ Devil แล้วก็ The World ครับเพื่อนๆไม่แน่ใจ The World เดี๋ยว pimpim ขอปิดอีกนิดนึง The World นะคะ นี่คือ The World นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับคือ Queen of Pentacles ค่ะ เพื่อนราชินีถือ เหรียญนะคะ ราชินีเยอะ แล้วก็พลังงานของคุณเป็น The High Priestess นะคะเนาะ จักรพรรดิของเรานี่แหละ ตัวตนของคุณในช่วงนี้คือ เนาะ อยากหันกลับมาหาตัวเองนะคะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากพักผ่อน มีเรื่องให้ตัดสินใจ นะคะ สองทางเลือกอะไรประมาณนั้นนะคะ คิดมากกลัวกังวลวิตกนะคะ ตัดสินใจไม่ได้เลยประมาณนั้นนะ สิ่งที่คุณ ควรจะทำในตอนนี้ pimpim คิดว่ากลับเข้าสู่ตัวเองดีกว่า นะคะ กลับเข้าสู่ภายในตัวเองนะคะ คือบางครั้งเนี่ย คือมันมี Devil ขึ้นมาเนาะ Devil เนี่ยมันคืออารมณ์ ความรู้สึก ความคิดอะไรที่เป็นด้าน dark ของเราอะค่ะ เป็นด้าน dark ของเรา เช่น โกรธ เกลียด หลง โลภ เย่อหยิ่งจองหอง อะไรพวกเนี้ย คือมันเป็นอารมณ์ด้าน dark side ของพวกเรา นึกออกไหมคะ คือคุณกลับเข้ามาจัดการนะคะ จัดการในเรื่องของภายในของตัวเองก่อนนะคะ จัดการในเรื่องของภายในของตัวเองก่อน แล้วคุณน่ะ pimpim คิดว่าแล้วคุณน่ะจะรู้ว่าอันไหนคือสิ่งที่สำคัญนะคะ บางทีเราแบบ คือนึกออกไหมคะ เราคิดมากเนาะ เราคิดมากจากการดูปัจจัยภายนอกอะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนแบบ เอ๊ะถ้าจะทำสิ่งนี้ก็ไปหาข้อมูล คือหานู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยอยากทำสิ่งนี้ก็คือหาข้อมูล บางทีข้อมูลมันเยอะเพื่อนๆ เราตัดสินใจไม่ถูก บางทีข้อมูลมันเยอะ ยิ่งในโลกออนไลน์อะไรพวกเนี้ย นึกออกไหมคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบมันตัดสินใจไม่ถูกมันเยอะแยะมากจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นขั้นแรกกลับนะ กลับเข้ามาหาตัวเองก่อนดูอารมณ์ จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนาะThe High Priestess ขึ้นเนี่ยคือ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับโลกภายในค่ะเพื่อนๆนะเนี่ยพักกลับเข้าสู่ตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่านะคะ ราชินีถือไม้เนี่ย เขาจะเป็นคนที่จัดการบริหารเรื่องงานQueen of Wands ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของชีวิตก็ได้นะคะ ในเรื่องของชีวิตก็ได้ เขาจะเป็นคนที่จัดการบริหารได้ดี ได้เป๊ะ อะไรประมาณนี้นึกออกไหมคะ แล้วมันมี8เหรียญตรงนี้ คือพรสวรรค์น่ะ คุณจะเห็นพรสวรรค์ของคุณ คุณจะเห็นสิ่งที่คุณแบบชอบจริงๆอะค่ะ เห็นในสิ่งที่คุณรักจริงๆอะแต่คุณต้องจัดการในเรื่องของ Devil ของตัวของDevil เนาะในเรื่องของอารมณ์ด้าน dark ของตัวเองก่อนนะคะ คือการที่คุณจะมองเห็นอารมณ์ด้าน dark ของตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะไปถามคนอื่นนะคุณถามคนอื่นว่าเออฉันเป็นยังไงในตอนที่ฉันโกรธหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยบางทีเราแบบไปถามคนอื่น คือนึกออกไหมคะ ทุกคนน่ะจะมีโลกเป็นของตัวเอง คนอื่นน่ะเขาก็จะบอกคุณตามโลกของเขานั่นแหละ ตามความรู้ของเขาอะ ว่าคุณเป็นยังไง เออ มันอาจจะมีส่วนถูกนะคะ มันอาจจะมีส่วนถูก แต่คนที่จะบอกคุณได้จริงๆอะคือตัวคุณค่ะเพื่อนๆนะคะ การที่คุณจะรู้อะว่าตัวคุณเป็นยังไง อารมณ์ของคุณเป็นแบบไหนเนี่ย คุณจะต้องกลับเข้ามาหาตัวเองก่อนเนาะเนี่ย ตัวตนใบแรกของคุณที่ขึ้นมาคือคุณหยุดพักผ่อนพักฟื้นตัวเองนะคะ แต่การหยุดของคุณตรงเนี้ยคือเห็นไหมคะ เขาเหมือนเขาเตรียมพร้อมอะไรทุกอย่างไว้นะคะ เขาไม่ใช่ว่าแบบเขาจะพักเฉยๆนะ คือพักเพื่อแบบดูตัวเองอะ คืออย่างเนี่ย คือมันสี่ดาบเนาะ คือเหมือนเขาแบบวางแผนจัดการเอาไว้อะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาแบบเหมือนหยุดพักผ่อน นอนแล้วก็พนมมืออะไรประมาณเนี้ยนะครับมาหาตัวเองคุณจะเห็นสิ่งที่คุณรัก เห็นสิ่งที่คุณชอบ เห็นพรสวรรค์ของคุณ จัดการในเรื่องของอารมณ์ด้าน dark side ของคุณนะคะ คุณจะรู้ หลังจากนั้นคุณจะรู้เนี่ยมันเป็น The World ขึ้นตรงนี้ คุณจะรู้ว่า สิ่งโลกของคุณอะเป็นยังไง โลกของคุณก็คือ ความคิดอารมณ์ mindset อะไรต่างๆอะนึกออกไหมคะ นั่นคือโลกของคุณ ทุกคนมีโลกเป็นของตัวเอง โลกนะคะ ไม่ใช่โรค มีโลกเป็นของตัวเองนะคะนะ สร้างโลกของตัวเอง ในการที่คุณจะรู้ว่าโลกของคุณเป็นแบบไหนนะ คุณจะไปถามคนอื่นไม่ได้นะคะ คุณต้องถามตัวเองอะคุณต้องสร้างด้วยตนเอง ถามตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะนั่นแหละ กลับเข้าสู่ภายในใต้สำรับคือราชินีถือเหรียญ เห็นไหมคะ นะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยenergy ของเขาก็จะคล้ายๆ The Empress ค่ะเพื่อนๆ นะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ มีความอบอุ่นนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เนี่ยเขาถือเหรียญนะคะ นะ ก่อนที่คุณจะเป็นราชินีถือเหรียญหรือ The Empress ของคุณเนี่ยเป็นตัวตนของคุณเนี่ย คุณจะต้องจัดการกับอารมณ์ด้าน dark side ของตัวเองก่อนกลับเข้าสู่ภายใน บางทีคุณฟุ้งมากจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ย คือคิดมากจนเกินไปส่งจิตออกข้างนอกมากจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมคะนะตัดสินใจไม่ได้จะเอาอันนี้หรือจะไปด้านนี้หรือจะยังไงอะไรประมาณเนี้ยตัวตนของคุณเนี่ยเขามี The Magician นะคะ The Magician เขาเป็นคนฉลาดค่ะนะฉลาดคิดฉลาดพูด รู้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ แต่บางทีแบบรู้เยอะมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้ รู้แต่ไม่ลงมือทำอะไรประมาณนี้แบบ นะ มันก็เลยแบบเหมือนฟุ้งอะไรประมาณนี้คิดมากอะไรประมาณนี้นะคะนะกลับเข้ามา กลับเข้ามานะอาจจะมานั่งสมาธิไหมแล้วก็หาเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ จัดการกับตัวเองมากขึ้นนะคะอาจจะแบบทำเป็นอันนี้ก็ได้แบบจัดการเรื่องของเวลาของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาทำงาน เวลาครอบครัว เวลาตัวเองเวลาพักผ่อนอะไรประมาณนี้เขียนtarot list ก็ได้นะคะ เขียนแบบเป็นแบบแต่ละวันแต่ละอาทิตย์อะไรประมาณนี้ทำ tarot list เนี่ยคือเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเวลาได้จัดการเวลาเนี่ยดีขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าอันไหนที่มันไม่สำคัญ อันไหนที่มันสำคัญกับเราจริงๆอะไรประมาณนี้การทำ tarot list เนี่ยนะคะ เขียนออกมาเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยตอนเช้านะคะ6โมงเช้าถึง8โมงทำอะไร หลังจาก8โมงทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วพยายามเอาสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราอะขึ้นไปทำแบบก่อนกิจวัตรอย่างอื่นนึกออกไหมคะ